สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนพฤษภาคมนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องนะคะ ส่องตามธาตุราศีนะนะคะส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์ราศีมังกร channel นี้ยึดถือเป็นแบบสากลนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือท่านใดที่รู้สึกว่ามีพลังงาน ราศีลัคนาเป็นแบบ ไทยก็สามารถรับชมได้ถ้ามีพลังงานตรงกันนะคะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิด ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ชาวราศีกันย์ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายน และชาวราศีมังกรนะคะ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ใต้ description นะคะมีรายละเอียดนะคะการใช้บริการ Channel ของหมอแจนนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยหรือเป็นแบบพิมพ์คำถามหรือจะจัดเลขมงคลนะคะให้คนรักเก่าติดต่อกลับมามีรีวิวในช่องชุมชนนะคะ คนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะหรือว่าจะเสริมการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะอ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบถ้วนก่อนมีราคาบอกชัดเจนนะคะแล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นถึงจะแอดไลน์มาเอาละค่ะเราไปดูกันเลยนะ ส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะสถานการณ์นะเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เจาะจงดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอเคนะคะชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรเรามาดูกันเลยค่ะนะ เดือนพฤษภาคมนะคะอาระนะเราขอดูพลังงานในอดีตก่อนนะ อืมแสดงว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการงานการเงินนะนั่งรอคอยใครสักคนหนึ่งถึงแม้มีใครเข้ามาคุณก็จะไม่สนใจในอดีตมีการบล็อกกันไปแล้วชาวธาตุดินนะคนนั้นเขาเขาคนนั้นของคุณอาจจะมีอายุน้อยกว่าเป็นการหันหลังเดินจากมาแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บล็อกกันไปนะคะไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนเป็นการนั่งทำงานหาความสำเร็จให้ตนเองแต่ก็ยังมีการรอคอยอยู่นะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้เป็นความสัมพันธ์ที่เดินออกจากกันไปแล้วคุณเดินจากมาหรือเขาเดินจากไปนะคะอดีตเป็นประมาณนี้นะปัจจุบันเขาเป็นอย่างไรบ้าง มีพลังงานของชาวราศีกุมนะคะอืมนะเขาบอกว่าอยากส่งความรู้สึกดีๆมาถึงคุณนะคะตัวเขาคนนั้นนะก็อาจจะเป็นมีพลังงานชาวราศีกุมหรือชาวราศีกันก็ได้นะคะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงแต่เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเขาเป็นอย่างไรนะคะกำลังจะอ่าเขาเรียกว่านะคะ หาโอกาสนะคะให้ตัวเองนะสร้างความสำเร็จความมั่นคงให้ตัวเองไม่ว่าการงานการเงินนะว้าว รู้สึกมี Queen of Wands กับ King of Wands ออกมาด้วยกันเลยนะเขาบอกว่าเขานึกถึงนะคะนึกถึงผู้หญิงที่ดีงามผู้ชายที่ดีงามก็คืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นึกถึงคุณนะคะส่งความรู้สึกความรักความห่วงใยเขาอยู่กับตนเองเงียบๆหรือเขาอาจจะเป็นคนที่นะคะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มุ่งมั่นทำงานหาเงินให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็รู้สึกเหมือนว่าสถานการณ์เขาก็โฟกัสการงานเหมือนกับคุณนะคะก็คือโฟกัสการทำงานไปแต่ก็ยังนึกถึงเรื่องราวความรักความหลังครั้งเก่าความรักเก่าคนรักเก่านะคะอืมนะ นะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อ เขาอยากบอกอะไรนะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกว่าอะไร อืมนะเขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะตอนนี้นะนะคะ เขาประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มีโชคลาภหรืออะไรก็แล้วแต่นะถึงแม้เขาอาจจะเดินออกจากคุณไปแล้วถึงแม้เรานะคะจะได้อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่เก็บคุณไว้ในใจนะเป็นความลับที่ไม่ได้บอกกันนะคะเขายังรู้สึกนึกถึงเรา เขายังมีความรู้สึกที่นึกถึงคุณอยู่นะคะณสถานการณ์ตอนนี้นะคะเขาอาจจะไม่ได้บ่งบอกเขาอยากกลับมานะคะเพื่อขอโอกาสนะอ่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่เขาอยากกลับมาเพื่อขอโอกาสอยากได้คุณนะคะเป็นความรักนะคะ The Empress นะเขาอยากอยากเลือกคุณเขาอยากได้อ่าเขาเรียกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่เขาอยากขอโอกาสนะคะเขาไม่อยากจะมีความรักเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่เพื่อจะสานพัฒนาความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยบล็อกกันไปเงียบกันไปหรือไม่ได้บอกเปิดเผยความรู้สึกในใจที่มีต่อกันนะนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูตัวคุณนะคะอืมตัวคุณอยากบอกอะไรคะตัวคุณอยากบอกอะไรเขา อืมนะ ตัวคุณอาจจะบอกว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีอ่าอยู่กับตนเองนะธุรกิจการงานอะไรก็เป็นไปได้สวยนะคะแต่บางครั้งเนาะก็ยังมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในอดีตบางครั้งก็กลับเก็บมาคิดเหมือนกันนะแต่คุณก็พยายามสร้างตัวตนของคุณเพื่อความมั่นคงนะคุณอยากได้คนที่นะคะมีมารัก นะมารักมาชอบคุณแล้วก็มีความมั่นคงมีความชัดเจนมีความเข้มแข็งที่จะดูแลคุณได้หรือคุณนึกถึงเขามีพลังงานชาวราศีกุมชาวราศีกันชาวราศีมีนนะดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจจะอยู่ประมาณนี้ของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะมีพลังงานของคนที่เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะหรือนะคะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจรับราชการนะคะอืมเนาะอาจจะเขาตอนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าหน้าตาดีโดดเด่นมียศมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นคนอารมณ์ติดๆโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็คือมองความมั่นคงนะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินเงินทองหรือเป็นคนที่นะคะชอบซื้อใช้ข้าวของเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือใช้ของหรืออะไรที่ดูแบบว่าเขาเรียกว่ามีดูดีมีระดับอะไรประมาณนี้เขาคนนั้นนะนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราไหม โอ้ เขาคิดถึงนะเป็นพลังงานไพ่เดอะซันนะก็บอกว่าตอนพบเจอกันนะเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อยากได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวหรืออยากได้กลับมาพบเจอพูดคุยนะคะแต่เขารู้สึกเหมือนว่านะไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะว่าคุณจะต้อนรับเขาไหมคุณอาจจะโกรธคุณอาจจะเกลียดเขาแล้วนะหรือยังจะมีความรักให้เขาไหมมันมีความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะหนึ่งสถานการณ์ถ้าเขาคนนั้นไม่ได้ไปเจอคนใหม่ที่ถูกใจเขากำลังอยากจะกลับมาคนที่หายไปเพราะไพ่ Temperance นะคะมีพลังงานชาวราศีธนูเพิ่มเข้ามานะ นะคะ เขาคิดถึงเราไหมเขาคิดถึงเรานะเหมือนว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยโลกทั้งใบสว่างไสวหรือสดใสเหมือนมองเห็นเราเป็นคล้ายๆเหมือนว่าเป็นคนในครอบครัวแต่เรามีพลังงานที่ดุเฉียบเนียบหรือเฉียบขาดนะคะตอนนี้เขาบอกว่าเขามีอารมณ์เซนซิทีฟหรือหวั่นไหวถึงเรานะนะคะมีพลังงานของธาตุน้ำ Temperance เนี่ยเขาอยากได้รับความเปลี่ยนแปลงนะคะอยากเริ่มต้นใหม่อยากขอโอกาสการกลับมาอะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่ามีโอกาสจะกลับมาไหม มีโอกาสจะได้กลับมาไหม ส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะขอดูพลังงานที่โดดเด่นที่สุดนะคะเป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมทั่วๆไปไม่สามารถตรงได้กับทุกคนทุกท่านนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะอยากจะจัดเลขมงคลก็ add ไลน์ ไอ ดี มาอ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบถ้วนก่อนนะถามว่ามีโอกาสได้กลับมาไหมนะคะ อืม King of Cup นะคะ The Hierophant นะ บางสิ่งบางอย่างนะคะเขาบอกว่าเขายังมีความรักอยู่ตรงนี้เขาอยากจะทำอะไรให้ถูกต้องนะคะ นะแต่เขานะคะเหมือนว่าคิดวนเวียนคิดวนไปเวียนมาหาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขากำลังตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะฟันฝ่าอุปสรรคไปนะคะจะไม่พยายามเครียดคิดมากพยายามหาทางออกกำลังตัดสินใจมีพลังงานของราศีพฤษภกับราศีตุลเพิ่มเข้ามานะคะ แสดงว่า จะทำอะไรสิ่งที่ถูกต้องนะนะคะอาจจะนะคะฟันฝ่าอุปสรรคคืออาจจะติดต่อกลับมาอาจจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะตัดสินใจ หยุดบล็อกเลิกบล็อกนะคะอาจจะตัดสินใจติดต่อมาพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือนะคะอาจจะนะคะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมมีการแบบว่า ปรึกษาอืมปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบางคนที่เป็นพลังงานของ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชายชมคลิปนี้พลังงานของคุณผู้หญิงก็อาจจะมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระไปทำบุญนะเพื่ออธิษฐานว่านะคะทำอย่างไรดีอยากอยากจะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนคนนี้นะคะเขาเหมือนว่า อยากจะรวบรวมนะคะเขาเรียกว่ากำลังกายพละกำลังกายใจของเขานะคะที่อยากจะได้คุณอืมนะเป็นการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังจะกระทำขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนว่าเขายังรักคุณอยู่เขาก็ยังรอคอยคุณอยู่เหมือนต่างคนต่างรักต่างคนต่างรอคอยแต่ในสถานการณ์ที่ทุกคนอาจจะต้อง นะคะไปทำงานนะคะไปไปใช้ชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะเขาก็อาจจะไปใช้ชีวิตของเขาคุณก็อาจจะใช้ชีวิตของคุณโฟกัสการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ดูท่าทางแล้วมันเหมือนเป็นพลังงานที่ดีมันเหมือนเป็นพลังงานที่เข้ากันคิดกันแต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นอีโก้อาจจะเป็นความไม่เข้าใจอาจจะเป็นการการที่เราหรือเขาไม่ได้พูดความรู้สึกที่แท้จริงก็เงียบกันไปหรือหายกันไปนะในสถานการณ์ตอนนั้นนะ นะคะอันนี้เป็น <coughs> การ การดูแบบพลังงานแบบภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนะคะถึงจะมาช้าหน่อยนะแต่หมอแจนก็พยายามจะทำคลิปให้นะคะเอาไว้ชมกันแบบว่าเล่นๆแล้วกันเนาะในสถานการณ์ที่นะคะคนที่โสดอยู่หรืออ่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่โสดอยู่ยังไม่แต่งงานหรือว่ารอคอยความรักเก่าคนรักเก่านะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ได้รอแล้วไม่ได้รออะไรก็ให้ผ่านคลิปนี้ไปนะนะคะหวังว่าจะมีความสุขในการชมคลิปนะคะขอบคุณทุกๆการกด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ